เฮ้ยเอาล่ะเด็กๆครับ เสียงพี่อาจจะเปลี่ยนนะ ขอโทษด้วยหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้อะแต่ว่าที่รู้ๆก็ เด็กๆคงจะงงมากๆเลยว่าทำไมผมเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะว่าผมทำการไปประกาศไว้ว่าเจอกันอีก2 ปี จริงๆมันไม่ใช่เว้ย มันเรียกว่าการหลอกกระบือเอ้ยไม่ใช่ดิ โทษทีนะ การหลอกเด็กนิดหน่อย ฮะผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ผมก็ยัง อยู่นะเอ้ยแป๊บหนึ่งแม่งเมาส์แม่งบั๊กโอเค ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่แหละนะ โอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมKINGNONKD นะจ๊ะ ไม่หายไปไหนหรอกครับ แต่ก็ อาจจะลงคลิปน้อยลงอาทิตย์ละ3คลิปนะคนดูก็ขอโทษจริงๆ พี่ขอแบบ นั่นแหละนะ คนดูผมก็ช่วงนี้ก็ทำงานด้วยนะอันนี้จริงๆ คือบางคนอาจจะติดตามเฟซผมหรือว่าไงง่ายๆผมก็ทำงานด้วยนะครับ งานที่โรงเรียนก็เยอะมากๆนะโอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรวมนะครับผมเขาเรียกว่าไอเทมมาใน 12 นี่นะครับผมอัปเดต 12 นี้ว่ามีไอเทมอะไรมาบ้างนี่นะครับผมแล้วก็จะรีวิวไปเลยนะครับอาจจะรีวิวไม่หมดนะบาง skill ก็ยังไม่ได้นี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งโลกใหม่เลยไหมรีวิวนะครับไอเทมทั้งหมดของโลกใหม่เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยด้วยกันเดี๋ยวผมจะทำเนาะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับอัปเดต 12 ละกันนะครับผมอาจจะมีนิดเดียวนะครับผมโอเค ใครที่ยังไม่กดไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับคนละติดตามด้วยนะครับโอเค ใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับผม let's go ไปดูกันเลยครับผมเว็บไดบักเว็บบริการสุดคุ้มสลับเติม Robux เลยก็ว่าได้ rate 6ถึง rate 10นี่นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะอาจมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลอีกมากมาย เช่น หูฟังหรือว่าอะไรต่างๆนะคนดูก็ลืมไปใช้บริการกันด้วยกันนะครับมีระบบกลุ่มแล้วก็ ID Pass ด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรคุ้มด้วย บอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยดีจริงๆลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับคุ้มมากๆบอกเลย โอเคนะครับผมก็นี่แหละคนดูครับผมกลับมาแล้วนะครับผมก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อย ผมเพิ่งไปถอนฟันมานะครับผมก็ถอนฟันเขาเรียกว่าฟันคุดนะคนดูก็อาจจะพูดประมาณนั่นแหละนะ เสียงอาจเป็นเปลี่ยนขอโทษด้วยนะครับโอเค คือในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวไอเทมของอัปเดต 12 เองนะครับผมก็มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ3ไอเทมนะใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้เรามาอยู่กับน้องเลยครับผมหาชื่อเองชื่ออะไรน้องกันใช่ไหมโอเคนะครับก็คนดูอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่อ้นครับแล้วมึงเคยไปโพสทำหาอะไรแบบนั้นนะ2
การครับ
ปีแล้วมั้งเนี่ยคือผมเนี่ยไปฝึกมาไว้คือกูบ้าคลั่งไงคือแบบผมอ่ะ ผมรอ2ปีไงอันเนี้ยคือ2ปีของจริงนะครับอันนี้ก็คือ2ปีละนะผ่านมาไม่กี่วันนะกูโพสแค่ไม่กี่วันอะประมาณ2วันได้มั้งนะครับผมแล้วกูก็ลงคลิปนี้เลยนะครับผมก็ฝึก2 ปีมาละก็หลัง2ปีเนี่ยเราก็มาเจอกันแล้วใช่ไหมคนดูก็นี่แหละกูมาเจอกับพวกมึงแล้วนะโอเคมาเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่านะเดี๋ยวมีคนเม้นด่าอีกนะผมเบื่อมากเลยคือว่าผมจะมารีวิวไอเทมเนี่ยประมาณ3ไอเทมนะครับ3ชิ้นเลยหนึ่งนะครับผมMidnight Day ไม่ใช่
สองปี ใช่
Day อะไรนะดาบชื่อเลยนะ
มีในเบสมีในเบส
อ๋อ Midnight Blade นะครับผม
มีในเบสครับ
<laughs> โอเคเลยครับ Midnight Blade นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองจับให้ดูนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเอา ตอนใกล้จะปิดคลิปแล้วกันเนาะตอนนี้ผมก็จะรีวิวแบบชิวๆไปก่อนละกัน Midnight Blade ตรงไหนวะ Midnight Blade มันเป็นสีอะไรอะ
สีม่วงม่วงพี่
สีม่วงใช่ไหมโอเค
สีม่วงครับ
Midnight Blade โอเคเจอแล้วครับผมนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นดาบม่วงม่วงจะไม่ดำๆแล้วก็จะมีคล้ายแสงออร่าสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ นะครับเอาจริงอ่ะมันคือ
ดาบที่
ดาบที่พี่อ่ะบอกให้จิมเป็นคนพัฒนาเองแหละน้องมันคือพี่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะอันนี้คือ
อืม
ก็ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าเกมเนี้ยมันเริ่มจะบ้าบอคอแหกคอแห้งไปหมดละคือแม่งเริ่มมั่วใช่ปะเอ๊ะคิดเหมือนพี่ปะ
ใช่ครับผม
ไอ้ดาบนี้มัน
มันอยู่ในตัวเกมตรงไหนนะ
ใช่มันไม่การ์ตูนดิ <laughs> มันไม่มีเว้ยไอ้ดาบห่าเนี่ยคนดูมันไม่มีจริงๆนะแต่กูก็งงว่าเฮ้ยมันมาจากไหนวะไอ้ห่าเอ้ยแล้วตอนนี้เลือดกูเริ่มเต็มปากแล้วคนดูอันนี้จริงๆนะคนดูคือ
ในเรื่อง
มันมีเลือดนะครับผมเพราะมันเป็นแผลไงคนโอ้ยคนดูจริงๆนะผมแม่งคนดูก็กดไลค์ผมด้วยละกันนะครับขนาดเลือดออกปากผมยังมา cast เกมให้คนดูมันดูเอ้ยให้คนดูมาฟังนะครับดาบนี้เนี่ยบอกเลยว่า skill เนี่ยเท่มากๆเลยอ่ะไหนน้องลองโชว์ดิ
ใช่ เมื่อกี้กดเล่นไปละ
แล้วก็ skill X เนี่ยจะเป็น skill warp ใช่ไหม ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับพุ่งพุ่งไปด้านหน้าครับ
ไหนลองใช้กับไอ้ศัตรูตัวนี้ดิไหนลองดูหน่อยเพราะพี่ไม่มี
มันจะพุ่งไปด้านหน้าไปจับปุ๊บ
แบบนี้คือพุ่งไปเลยใช่ไหม อ๋อคือเหมือนกับแบบ
ใช่ครับพุ่งไปด้านหน้า
พุ่งไปเอาง่ายมันก็เหมือนกับแสงใช่ป่ะเหมือน skill นี้เลยใช่ไหมskill นี้มันจะเหมือนคล้ายๆประมาณนี้
ใช่ครับ
ก็คือพุ่งไปโดนศัตรูเลยประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือมีดดาบนี่นะครับผมที่คนดูเนี่ยอาจจะงงว่าพี่อ้นครับดาบนี้กับโยรูเนี่ยอันไหนโหดกว่ากันอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาโยรูมาในหนึ่งกับน้องเขาดูเลยแล้วกันนะครับผม
โอเคส่วนตัวผมนะผมว่าดาบโยรุมันดีกว่า
ดาบโยรูดีกว่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ใช่
เพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากเพราะว่ามันส่วนมากมันจะเป็น skill play มากกว่านะน้องเนาะ ใช้มาหมดเลยทั้งดาบทั้งอะไรใช้มาหมดเลย
พี่
combo กันได้หมดเลย
เอาไอไลน์ออกก่อน
เอาอะไรเอาก่อนใช่ไหมโอเคมา เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับผมว่าผมจะสู้น้องเขาได้หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาจริงเลยดีเฮ้ยอยู่แค่ซัมเมอร์นะมาหำน้อย โอ้โห คือ Midnight Day เนี่ยถือว่า
มีไนท์เบดครับมีไนท์เบด
โหด เออนั่นแหละโอ้ยกูอย่างชอบเลยจริงๆมันก็โหดนะคนดูบางคนก็บอกว่ามันไม่โหดมันโหดอยู่เว้ย เฮ้ยนี่มันดูดิคนดู ปาดหนองกูไม่หยุดอ่ะ ใช้หนวดดำวะ เนี่ยมันเอา combo กับผลเลยครับ
เกินพี่ผมปิ้งอ้า
โอ้ my god ผมก็กากนะคนดูอาจจะงงๆนะทำไมกูแตกง่ายจังนะประมาณนี้ละกันโอเคต่อไปนะ มันคือปืนนะครับผม ปืนมันชื่อว่าอะไรน้อง นี่ปะ
อ่าพี่ผมก็อ่านไม่ออกบี
ไม่ใช่ เพราะว่าผมก็อ่านไม่ออกนะครับผมใครที่อ่านออกก็เมนกันมาได้มันชื่ออะไรนำหน้านะนี่ปะ
พี่ ผม
อันนี้ใช่อันนี้นี่
อ่า
นี่น่ะเองลองมาดูดิเองอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เองอยู่ไหนอะ
ปิง
เอาไอหาเอ้ย โอเคมันชื่อว่าอะไรสักอย่างนั้นนะคนดูนะผมก็ขอโทษด้วยที่ผมไม่ค่อยได้รู้เรื่องนะครับ ปืนนี้เนี่ยก็ถือว่าดีไหมผมไม่เคยเห็นเขาเอาไป PVP นะ
ผมก็ฟาร์มแค่ skill Z อะพี่
โหดปะ โหดไหม
skill Z มันคล้ายๆกับปืนโรงงานนะครับแต่ว่า มันแบบมันไม่ได้แบบระเบิดตู้มเหมือนปืนโรงงานอะแต่ว่ามันเป็น stun เหมือนกันแต่ว่ามันดูดเข้าเป้ามันแต่ส่วนตัวผมว่าปืนโรงงานดีกว่า
โอเคก็เอาง่ายปืนนี้ก็ถือว่า เอามาทำหาอะไรก็ไม่รู้กันเหรอ <laughs> พูดงี้ดีไหมวะไม่รู้นะครับผมว่าเอามาทำเพื่ออะไรนะสอบอาวุธอันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือหมดแล้วนะครับผมสอบอาวุธนะมีทั้งหมดเนี่ย2อันเองนะครับผมเป็นอาวุธละกันโอเคอันต่อไปนะครับจะเกี่ยวกับเขาเรียกว่า หน้ากากกูนนะครับอันนี้เนี่ยคนดูมันจะช่วยในการวิ่งเร็วด้วยนะครับผมนะเห็นปะเดี๋ยวจะลองเปิดทำนี้นะคนดูดูนะ ปึ๊บ วิ่งเร็วเพิ่มมานานนะครับแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยการดูดเลือดเนี่ยคือว่าเราเนี่ยต้อง ใช้หมัดนะครับไปต่อยนะคนดูเดี๋ยวจะลองดูน้องน้องเรามาตีพี่ดูดีกว่า หมัดอยู่ไหน
อยังไงครับ
โอเคครับเสียงอาจจะแปลกขอโทษด้วยจริงๆคนดูผมเจ็บปากนะครับผมโอเคไหนตีพี่ดู ใจเย็นๆดิ
อุ้ย
ลืม
พี่ตาย
โอเค ตีดู น่าจะเข้าละโอเคลองเดี๋ยวพี่จะลองดูดนะ เฮ้ยแป๊บนึง
เป็นอะไรคิดพี่
ชึบ คุณดูเห็นปะ จะช้าๆนะคุณดูเฉย เนี่ยคุณดู มันจะเพิ่มเร็วขึ้นนะครับ
แต่ว่าดูดคนมันจะได้เยอะกว่าดูดในนั้นครับ
มอนใช่ไหมครับ
ดูดคนมันจะได้ ดูดคนมันจะได้เยอะกว่าดูด monster
อ๋อโอเค ประมาณนี้เนาะ
ดูดคนจะได้
ประมาณนี้ใช่ปะ
ดูดคนจะได้10%ครับส่วนดูด monster จะได้2.5
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับที่เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับน้องๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเผ่าใหม่หรือเป็นเผ่าปีศาจนั่นเองนะครับ ส่วนน้องได้ยังเผ่าปีศาจอันนี้ได้แล้วเนาะ
ได้ครับยูแล้วครับ
ก็อีโวแล้วนะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นเขานะครับผมตรงนี้
เป็น เขา
คุณเห็นว่าเขาแดงๆเนี่ยหรือว่าเขาควายเองคนใช้ก็เป็นควายกันหมดเลยพูดเล่นนะครับคือดีวิลเอาง่ายอัปเดต12เนี่ยที่เกี่ยวกับการผี
สีแดงๆครับ
หรือว่าเป็นปราสาทผีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเรือผีนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดต12นะ โอเคอันนี้ผมก็จะมาสรุปคร่าวๆเนาะสำหรับ อัปเดต12ที่ผมเนี่ยห่างหายไปอยู่นิดหน่อยนะขอโทษด้วยนะครับผมก็
ดี
ช่วงนี้ผมดาวๆอยู่นะครับผมแล้วไม่มีคนดูจริงๆนะเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวไอเทมทั้งหมดใน New World แล้วกันนะครับผมหรือโลกใหม่นี่เองนะครับจะมาดูกันว่า มันมีอะไรกันบ้างเองโอเคเดี๋ยวเราพูดกับน้องเขาก่อนสำหรับเผ่าของปีศาจเนี่ยดีอยู่นะเขาบอกว่าดีมากๆนะครับมีอะไรบ้างนะน้องเปอร์เซ็นต์อะไรบ้าง
มันดีตอนกลางคืนครับแต่ว่าตอนเช้ามันตัวปวกเปียกมากเดินช้าอะไรทุกอย่างช้าไปหมดครับ
อ๋อคือถ้าตอนมืดนี่คือดูดเลือดได้ดีด้วยใช่ไหมแล้วก็วิ่งเร็วใช่ไหม
ตอนมืดมันจะวิ่งเร็วครับ
อ๋อแค่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับวิ่งเร็วเหมือนเผ่าปูนอะไรพวกเอ้ยวิ่งเร็วเหมือนเผ่ามิงเกือบเท่าเผ่ามิงอะครับ
อ่าแล้ว แล้วก็จะ ดูดเลือดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมในการรีวิวอาวุธทั้งหมด เดี๋ยวเราทำการสอนวิธีการซื้อดีกว่านะครับว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยได้มาจากไหนและทำยังไงนะครับผมโอเค let's go ไปดูกันเลยครับผม โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเรือผีแล้วนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาในเรือผีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่จริงๆมันก็เข้าได้ทุกคนแหละนะครับโอเคตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายนะคนดูก็เข้ามาปุ๊บด้านซ้ายจะเป็นด้านของดาบ Nice Blade
ได้
ใช่ไหม Midnight Blade นะครับ
ใช่ครับใช่
ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมราคาอยู่ที่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
100 นะครับผมเงินส้มนะเงินส้มหา drop จาก monster ได้เลยนะครับผมผมจะลองดูนะครับสักตัวละกันอาจจะ drop แล้วแหละ
มอเตอร์ในเรือ
น่าจะ drop แล้วน้องเพราะว่าพี่ on มาเยอะละนะครับผมตัวเดียวน่าเอ้ยไม่ drop ว่ะ ขอดูหน่อย
มันใช้ดวงพี่
พี่ขอตีหน่อย นี่ครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมมันจะเป็นเงินส้มอันนี้นะผมมี17นี่เองนะครับเขาจะบอกตรงนี้เลย ตรงขวามือนะครับผมตรงนี้จะเป็นด้านของกากว่าหน้ากากว่าใช่นะครับหน้ากากของกูนั่นเองนะครับผมราคาอยู่ที่50เงินส้มนั่นเองนะครับอันต่อไปนะครับผมเป็นอันข้างล่างนี้ก็คือเป็นปืนปืนนี้จะใช้น้อยหน่อยนะ25ใช่ไหมน้อง ใช่ปะ
อันนี้จำไม่ได้ด้านล่างหน้ากากป่ะพี่ด้านล่างหน้ากากแล้วด้านบนปืนหรือเปล่า
ไม่หน้ากากไม่ข้างล่างอะปืนข้างบนอะหน้ากากครับน้องพี่จำได้แม่น นะ พี่จำได้จริงๆคนดูคิดว่าผม
โอเคครับโอเค
อย่าจะเถียงดิโอ้ยรั่ว บอกเลยว่าคลิปนี้กูทำการบ้านมาดีนะโอเคนะครับผมต่อไปนะครับผมด้านของ เผ่าปีศาจนะครับเอาง่ายเราต้องมาตบบอสนะบอสนี้จะเกิดทั้งหมดใน2คืนนะครับผมมันก็จะเกิดเลยหรือว่า1ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นแหละจะเกิดนั่นเองนะครับ ก็จะมีคำสั่งเตือนนะว่ามันเกิดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาสู้นะครับสู้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามัน
ใช่ครับ
drop อ่ะมันจะเป็น drop อะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน drop เสร็จยังไงต่อครับน้อง
เป็น ท็อตไฟสีฟ้าๆครับ
แล้วมัน drop แล้วทำไงต่อ
เป็น มันไม่ได้ drop 100%นะครับมันจะเป็นโอกาส drop
คือยากมากนะครับผม
แล้วก็จะมี drop อย่างอื่นด้วยแบบ red spiky coat blue spiky coat พวกนี้ครับ
โอเคแล้วเราต้องเอาอะไรอ่ะ
แล้วก็มี100เงินส้มครับ
อ๋อโอเคหลังจากนั้นให้เราไปอีโวตรงไหนครับเอ้ยไอ้นั่นนะเอาเผาอะ ตรงนี้ปะตรงห้องครัวปะ
ใช่ครับด้านล่าง
โอเคตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ
ตรงนี้ครับ
เราก็จะได้เป็นเผ่าแวมไพร์เลยใช่ไหม
เผ่ากูเลยครับมันจะเป็นเผ่าถาวรครับถ้าเกิดแบบ
โอเค
สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนเป็นเผ่ามิ้งเสีย3,000 fragment เราก็สามารถมาเปลี่ยนเป็นเผ่ากูได้ตลอดเวลา
อ๋อก็คือมาตรงนี้แล้วก็กดได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะอาจจะได้ข้อมูลหน่อยละกันสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้คืออัปเดตอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นข้อมูลหลังจากที่คนเนี่ยทำการฟาร์มแล้วก็มาในโลกใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวไอเทมทั้งหมดของโลกใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะกันนะให้ฟังด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วย
เย่
กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวมีอะไรดีผมจะมาบอกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆครับผม
บ๊ายบาย
see you ครับผม